Bebe Fit Routine Dumbbell Set Mickey and Friend Collection Limited Edition ลิขสิทธิ์แท้จาก DISNEY คุณสมบัติและข้อดี อัปเกรดความฟิตพร้อมกับเซ็ตดัมเบลนี้ คุณสามารถอัปเกรดการออกกำลังกายของคุณได้มากขึ้น การใช้งานหลากหลาย เหมาะสำหรับการ Weight Training Circuit training Yoga Pilates และกิจกรรมอื่น ๆ วัสดุคุณภาพ แกนเหล็กที่มีความแข็งแรงและทนทาน พร้อมหุ้มด้วยซิลิโคนเกรดพรีเมียมสีชมพูเพิ่มความน่ารักสดใส การจับกระชับมือ มีรูปทรงกระชับมือที่ทำให้มือจับได้อย่างสะดวก พกพาสะดวก ฟิตได้ทุกที่ ลาย MICKEY MOUSE และ MINNIE MOUSE ทำให้เซ็ตดัมเบลนี้เป็นที่น่ารักและน่าสนใจมากขึ้น รายละเอียดของเซ็ต น้ำหนัก หนึ่ง กิโลขนาด สิบห้าจุดห้าคูณสี่จุดสอง เซนติเมตร น้ำหนัก สอง กิโลขนาด ยี่สิบสองคูณสี่จุดเก้า เซนติเมตร มาพร้อมกล่องสำหรับจัดเก็บอุปกรณ์ EBook แถมฟรี EBook จะมาในรูปแบบหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ สามารถเปิดอ่านได้บนอุปกรณ์สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก และคอมพิวเตอร์ โดยทางทีมงานจะจัดส่งไฟล์ให้ทางอีเมล และการ์ดสำหรับสแกน คิว อาร์ Code เพื่อดาวน์โหลดไฟล์นามสกุล .พี ดี เอฟ เท่านั้น เงื่อนไขการรับประกัน รับประกันความเสียหายของสินค้า สามสิบ วัน หลังจากที่ลูกค้าได้รับสินค้า ภายใต้การใช้งานที่ถูกวิธี และความเสียหายที่เกิดจากความผิดพลาดในการผลิตหรือการขนส่งเท่านั้น อย่าพลาดที่จะเป็นเจ้าของเซ็ตดัมเบลนี้ที่มาพร้อมกับลิขสิทธิ์แท้จาก DISNEY สำหรับสาวสายฟิตที่ต้องการสร้างสไตล์การออกกำลังกายที่น่ารักและเท่ สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ คิว อาร์ โค้ดนี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ